รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งครับ มีคำถามมาว่าถ้าเกิดต้องการปิดข้อมูลส่วนตัวจะทำยังไง ง่ายๆเองครับ มาดูกัน เข้าไปที่การตั้งค่าครับ
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
แล้ว double tap เข้าไปนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ปัดขวาไปเรื่อยๆเลยครับ
Wi-Fi ปิด ปุ่ม บลูทูธ ปิด เซลลูลาร์ ปุ่ม ฮอตสปอตส่วนบุคคล ปิด การแจ้งเตือน ปุ่ม เสียง ปุ่ม ห้ามรบกวน ปุ่ม เวลาหน้าจอ ปุ่ม
ปัดขวาไปต่อนะครับ
ทั่วไป ปุ่ม ศูนย์ควบคุม ปุ่ม จอภาพและความสว่าง การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม ภาพพื้นหลัง ปุ่ม Siri และการค้นหา ปุ่ม Touch ไอ ดี และรหัส ปุ่ม ซาร์สฉุกเฉิน ปุ่ม แบตเตอรี่ ปุ่ม ความเป็นส่วนตัว ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ หรือเราอาจจะใช้วิธี ปัดนิ้วผ่านตัวเลื่อนแนวตั้งก็ได้นะครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงขอบขวาครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง แปดหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
แล้วปัดไปที่
ใช้หนึ่งนิ้วขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้นะครับ
ซาร์สฉุกเฉิน ปุ่ม แบตเตอรี่ ปุ่ม
ปัดขวาต่อไปอีกนิดนึงครับ
ความเป็นส่วนตัว ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ double tap เข้าไปเลย
เลือกการตั้งค่า บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง เปิด ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ เขาจะแจ้งว่าเปิดนะครับ เราสามารถปิดได้โดย double tap เข้าไปก่อนนะครับ
การเตือนตามตำแหน่งที่ตั้ง ปุ่ม บริการหาตำแหน่งที่ตั้งใช้ จี พี เอส Bluetooth และตำแหน่งที่ตั้งของฮอตสปอตแบบ Wi-Fi ที่ใช้ในที่สาธารณะ และตำแหน่งที่ตั้งของเสาสูงส่งสัญญาณเพื่อกำหนดตำแหน่งที่ตั้งของคุณโดยประมาณ เกี่ยวกับบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง และความเป็นส่วนตัว ลิงก์
ตรงนี้นะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างเปิดหรือปิดลิงก์
ปัดซ้ายมาเลยครับ
การเตือนตามตำแหน่งที่ตั้ง บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตรงนี้ครับ double tap เลยครับ
บริการหาตำแหน่งที่ตั้งจะปิดใช้งานสำหรับแอปทั้งหมด แต่การตั้งค่าบริการหาตำแหน่งที่ตั้งส่วนตัวของคุณสำหรับแอปจะกู้คืนชั่วคราวหากคุณใช้ ค้นหา ไอโฟน ของฉัน เพื่อเปิดใช้งานโหมดสูญหาย
เขาจะมีคำชี้แจงขึ้นมานะครับว่า ยกเว้นให้กับการค้นหา ไอโฟน นะครับ
บริการหาตำแหน่งที่ปิดใช้ ปุ่ม
แล้วก็ double tap อีกครั้งนะครับ
บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เพียงแค่นี้นะครับ ก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งวิธีครับ เราสามารถปิดในบางตัวได้ครับ ขั้นตอนมาดูกันครับ
ความเป็นส่วนตัว ปุ่ม
เมื่อเจอความเป็นส่วนตัว double tap เข้าไปเลยครับ
เลือกบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง เปิด ปุ่ม
double tap เข้าไปอีกครั้งนะครับ แล้วปัดขวาไปเรื่อยๆเลยครับ
ไลน์ มัสลิม ไมโม ได้เคยขอตำแหน่งที่ตั้งของคุณก่อนหน้านี้ ในระหว่างใช้ ปุ่ม
ตรงนี้เราจะเจอกับแอปต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ปัดขวาไปเรื่อยๆเลยครับ
ได้เคยขอ P plus S C B E C Siri บริการระบบการสังเกตบริเวณของคุณด้วย G R N ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ ตรงบริการระบบ double tap เข้าไปเลยครับ
การกำหนดค่าระบบได้ขอตำแหน่งที่ตั้งของคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปัดขวาไปสำรวจครับ
การค้นหาเครือข่ายโทรศัพท์ เปิด การแจ้งเตือนตามตำแหน่งที่ตั้ง การสังเกตบริเวณของคุณด้วย จี อาร์ Sense เปิด ข้อมูลระบุสินค้า Apple Pay เปิด ค้นหา ไอโฟน ของฉัน เปิด คำแนะนำตามตำแหน่งที่ตั้ง การสังเกตบริเวณของคุณด้วย จี อาร์ Sense เปิด โฆษณาของ Apple ตามตำแหน่งที่ตั้ง เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ข้างในนี้นะครับ สามารถเลือกปิดหรือเปิดตามที่เราต้องการได้เลยครับ แต่ทั้งนี้การปิดหรือเปิดย่อมมีผลกับการใช้แอปที่ขอการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เมื่อเราเลือกรายการได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะซ้ายบน
บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ปุ่มย้อนกลับ
เพื่อออกกลับมาได้เลยครับ
บริการหา บริการระบบ การสังเกตบริเวณของคุณด้วย ความเป็นส่วนตัว ปุ่มย้อนกลับ
แล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะซ้ายบนอีกครั้งนึงครับ และ double tap ครับ
การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
เพียงแค่นี้นะครับ การทำรายการของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าคลิปของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หากมีข้อเสนอแนะอยากจะร่วมพูดคุยหรือแลกเปลี่ยน สามารถพูดคุยเข้ามาได้ผ่านเซโลห้องนี้ครับ หรือสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยครับ